คลิปนี้ให้ดูการทำงานเลยนะครับ PC 200 รุ่น 7 นะครับ มีอยู่ 3 คันให้เลือกนะครับ มีอยู่ 3 คันให้เลือก เดี๋ยวจะลองให้ดู นะครับเดี๋ยวจะลองให้ดู ดูการทำงานนะครับ ราคา 800,000 กว่าบาทครับ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ นี่ครับไม่ต้องพูดเยอะครับให้ดูการทำงานเลย ดีไม่ดีตัดสินใจกันเอาครับ นี่ครับ ก็พอทำงานได้อยู่ครับ เอาไปยืนบ่อตักดิน ตักหินตักทรายขึ้นรถ10 ล้อนะครับ ไปหาไว้ใช้งานอยู่ ถ้ามาลองแล้วโหลดบอกได้เลยครับชอบคันนี้เดี๋ยวให้ช่างจูนให้ครับ เนี่ยครับ ดูวิธีการทำงานเลย เอาไปยกอ้อย นะครับ หรือเถ้าแก่ใหม่ๆอยากเล่นรถก็เนี่ยครับโทรสอบถามได้เลย ราคาไม่แพงครับ 800,000 กว่าบาท ใครอยากได้โคมุโซนะครับ มีไฟแนนซ์รองรับนะครับ คันนี้ก็ จัดไฟแนนซ์ 700,000 บาท ดาวสักแสนกว่าบาทครับ ประมาณดาว 150,000 180,000ครับประมาณนี้แหละ ดาวประมาณนี้แหละครับที่เหลือจะไฟแนนซ์ส่งประมาณ 10,000 กว่าบาทถึง 20,000 ครับ ส่งประมาณ 10,000 กว่าบาทถึง 20,000 ก็ หน้าฝนเราก็ ส่งได้ครับ ผมว่า ถ้าเอาไปทำงานชั่วโมงสัก เอาไปทำงานชั่วโมงก็ส่งได้ครับ ส่งรถได้ครับ 10,000 กว่าบาท 20,000 นี่ส่งได้ครับราคาไม่แพงมาก ส่งไม่แพงมากครับ ถ้าดาวประมาณนี้ดีกว่าเราไปส่ง 7-8 หมื่นครับ ช่วงหน้าฝนเราก็ไม่มีงานเราก็จอด อันนี้ส่ง20,000กว่าบาทเราก็ส่งได้อยู่ครับ20,000ประมาณ20,000นี่แหละครับประมาณนี้ ใครหาส่งน้อยๆเนี่ยครับประมาณนี้ก็ได้ครับดาวสักแสนกว่าบาทครับ 150,000 180,000ครับเนี่ย คันนี้เลย มีอยู่3คันให้เลือกนะครับรุ่น7เนี่ย เป็นเครื่องคอมมินนะครับ มีอยู่3คันให้เลือกอยู่ ชอบคันไหนเอาคันนั้นครับ มีให้ลองเนี่ยครับมาตักดินกองนี้เลยครับเนี่ย ครับยืนบ่อยอย่างนี้ครับตักใส่10 ล้อสบายครับ ตักได้ทั้งวัน ตักอย่างนี้ครับ ถ้ายืนบ่อตักใส่10 ล้อครับ ได้เงินเร็วด้วยรถแมคโครได้เงินเร็วนะครับตักใส่10 ล้อน่าจะได้เที่ยวประมาณ200มั้งค่าแมคโครเที่ยว200ได้อยู่ครับ100 เที่ยวก็ได้อยู่ประมาณ20,000หาเงินไม่ได้แล้วครับค่างวด วันเดียวก็ได้แล้ว20,000ตักใส่10 ล้อ เนี่ยครับ ไม่ต้องเอาราคา 4-5 ล้านหรอกครับ 4-5 ล้านมันไม่ได้ซ่อมจริงอยู่ครับแต่ค่างวดมันแพง ค่างวดมันก็ 6-7 หมื่นแล้วครับ 6-7 หมื่นก็ทำงานกี่วันนะถึงจะได้ อันนี้20,000ก็ทำงาน3 วัน 4 วันก็ได้แล้วมั้งถ้าตักวันละ 60-70 เที่ยวก็เที่ยวละ100-200ก็น่าจะได้อยู่มั้ง เอาเคลิงป่าก็โอเคนะครับเนี่ย ครับ ไม่มีควันเลยครับไม่มีควันนะครับเนี่ย เราลองรถเราต้อง เร่งหน่อยนะครับไม่ใช่ว่า ไม่เร่งเครื่องแล้ว ลองรถมัน รถมันก็ไม่ค่อยมีแรง ถ้าไม่เร่งเครื่องมันนะครับเนี่ยครับ มันต้องเร่งเครื่องประมาณนี้ทำงานครับโอเคไม่ต้องเร่งสุดมากครับเดี๋ยวมันกินน้ำมันเยอะเร่งสุดมาก เร่งสุดมากก็ตักเท่าเดิมครับ เร่งประมาณนี้ก็โอเคครับไม่ต้อง มากครับ ก็ มันจะได้ประหยัดน้ำมันอยู่ เอามาลองเต็มที่เลย ใครหารถไปใช้งานนะครับ เครื่องดีปั๊มดีนะครับคันนี้ เครื่องดีปั๊มดี สีเดิมครับเก็บสีเป็นบางจุดเก็บสีแค่รางน้ำกับตูดนะครับคันนี้ ดูล้อเลอร์ไม่มีแตกนะครับช่วงล่างเต็ม ช่วงล่างเต็มช่วงล่างสวยสู้ดีนะครับ ช่วงล่างเต็มช่วงล่างสวยโซ่ดี เนี่ยครับ คันนี้เฟรมไม่มีผุนะครับคันนี้เฟรมไม่มีผุ เฟรมสวย มาลองได้เลยครับ เสี่ยลองให้ดูแล้วครับเสี่ยแกใจดีครับ ใครมาก็ต่อรองกับแกได้เลยครับใจดี ส่งฟรีถึงหน้าบ้านไม่เสียค่าเทรลเลอร์นะครับ เนี่ยครับ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านท่านครับ มาคุยมาต่อรองครับ หรือใครอยากต่อรองเยอะก็โทรหาผมได้ครับเนี่ย สภาพสวยช่วงล่างเต็ม roller ไม่มีแตก roller 7ตัว carrier 2ตัวนะครับ carrier 2ตัว carrier ก็ไม่แตก roller ก็ไม่แตก เอาไปใช้งานเลยครับเนี่ย สภาพสวยสภาพเต็มเนี่ยครับ ให้ดูการทำงานนะครับคลิปนี้ ไม่ได้ให้ดูตัวรถ ชั่วโมงก็ประมาณ 11,000 ชั่วโมงครับ นะครับ เนี่ยครับ 11,000 ชั่วโมง ปั๊มดีนะครับปั๊มดี เครื่องแห้งนะครับแผง control แห้ง ถ้ามันเยิ้มมันอะไรก็มาดูซอบคันนี้ก็บอกได้เลยครับเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนให้ทันที ขอแค่ลูกค้าซื้อนะครับ นี่ครับ จอดเรียบร้อยครับ คันนี้ ติดไฟใหม่เช็ค แอร์ เช็คแอร์เช็ครั่วซึมเช็คทุกอย่างนะครับเนี่ย เช็คทุกอย่างพร้อมส่งครับ ผมว่า คนไม่ใช่ว่าคนไม่มีตังค์หรอกครับคนทุนน้อยมีงบสัก200,000นะครับ ดาวมา200,000เนาะ เนี่ยส่งประมาณ20,000เนี่ยผมว่าโอเคครับไม่ต้องไปเอา สวยหรูมากแล้วครับแค่นี้ก็ ทำงานไม่แพ้รถใหม่แล้วครับใช่รถใหม่ได้100เรา ได้95เราก็ไม่ต่างกันหรอกครับ นี่ครับแต่รถใหม่เขา งวดเยอะกว่าเรา งวดรถนี้ก็20,000รถใหม่ก็ 6-7 หมื่น 70,000มันก็ต่างกันครับ น้ำมันก็กินไม่แพ้กันแล้ว โอเคไหมพี่
เอวดี
เนาะ
ระบบ
ได้เนี่ย
จูดจัดดิ กินได้
ดีไหม
ก็ดี
สู้ได้อยู่
ตอนนี้ช่วงล่างดี
ช่วงล่างดีเลย
ต้น
นะ
มันกี่ได้
ปุง
ตลาดแน่น
กีสวยอยู่แล้วก็แน่น ฟันใหม่
อ๋อ
ฟันใหม่ นี่ครับ มาเลือกมาชม อยากได้รุ่นไหนก็เอารุ่นนั้น ชอบโกเบก็เอาโกเบ ชอบแคทก็เอาแคท อันนี้นี่โค้งลองแล้วบอกว่าแอร์ไม่เย็นพี่ ออกแต่ลม เนี่ย
ช่างแอร์ใน
ช่างแอร์ในตำนานต้องมาเช็คหน่อยแหละทำไมแอร์ไม่เย็นเขาว่างั้น ต้องให้มาช่างแอร์มาดูใหม่ดิ
แอร์เดี๋ยวคืนนี้ทำ
<laughs> เมื่อกี้เขาลองเหงื่อแตกซะเลย <laughs> ไอแดดก็ร้อนอีกอะเออ
เปิดสวิตช์ถูกปะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็บอกว่าแอร์ไม่เย็นอะไร ไม่ได้ช่างแอร์เนี่ยต้องจัดการแม่เลยเนี่ย รถไถขายเท่าไหร่รถไถ75แล้วพี่
นะ
รถไถเท่าไหร่
750,000
750,000เนาะเนี่ยครับมาใหม่ ตู้แอร์เย็นฉ่ำ
ไปมีดสไลด์ได้ด้วย
ตู้แอร์ใบมีดสไลด์ได้นะครับ นะพี่เนาะ ใบมีดสไลด์ได้เนี่ย รถไถ เขาเรียกอะไรตัวเนี้ย
TS 110
TS 110
เทอร์โบนิวฮอลแลนด์
เทอร์โบ นิวฮอลแลนด์ ตู้แอร์
ด้านหน้าแดงหลีหางไทยแดงหลี
ใช่สองเพลา
สวยจัด
สภาพสวยนะเนาะ750,000สภาพโอเคอยู่
50 คันเหลือ35 คันเลย
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ30 กว่าคัน
2 วันนี้ไปเกือบคันแล้ว
สองคันนี้ไปไอ้2 วันนี้ไปเกือบ10 คันแล้วอะ อะไรมันจะขายดีขนาดนั้น ขายดีกว่าขายขนมอีกนะนี่ เกินไป บ้านอื่นเขาจะอิจฉาเอาอะ
โล่งหมดแล้ว
นี่ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ